คุณผู้ชมวันนี้บรรดาผู้เสียหายนะครับยังคงทยอยเข้าแจ้งความที่กองปราบนะฮะต่อให้เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องสามวันก็ตาม
ค่ะ อืม
คือเขาจะเปิดรับแจ้งความจนถึงช่วงประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับบรรดาผู้เสียหายทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องห้องแจ้งความเห็นบอกว่าเตรียมเก้าอี้เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมเต็มทุกตัว
ค่ะ
มีผู้เสียหายมานั่งรอเพื่อให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนนะครับเชกเช่นเดียวกันพนักงานสอบสวนที่จัดเตรียมเอาไว้ก็ให้บริการเต็มทุกนาย
ค่ะ
ตำรวจก็ทำงานหนักนะครับคุณผู้ชมเห็นบอกวันนี้คิวอาจจะล้นเพราะฉะนั้นต้องมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ช่วงเก้าโมงเช้าเราได้มีโอกาสไปเปิดใจคุยกับหนึ่งในผู้เสียหายนะครับเข้ามาสู่แวดวง ดิไอคอนกรุ๊ป ตั้งแต่ยุคแรกๆนะเขาเปิดมาได้
อืม
เท่าที่รู้ว่าส่วนใหญ่อะเป็นคนสูงวัยหกสิบ
ประมาณหกปีใช่ไหม อันนี้เป็นยุคแรกเลยนะครับเขาบอกเสียเงินไปสองแสนห้าหมื่นบาท
up เยอะมาก ก็คือเป็นพวกกลุ่มคนที่เป็นแบบเกษียณแล้วมีเงินเก็บ
เพราะคำคำเดียว ความน่าเชื่อถือจากการเข้าร่วมฟังอบรมหลายๆครั้ง
ถ้ามีเงินเก็บแปลว่าที่สุดเลยอะต้องสมัครถึงขั้น dealer
โดยเฉพาะ วันที่คุณกันกันตถาวรหรือว่าบอสกันขึ้นเป็นพิธีกรพูดบนเวที เนื้อหาวันนั้นผู้เสียหายท่านนี้บอกเลยนะครับคุณกันบอกว่าตัวเองเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้บริหารและเป็นพนักงานประจำของ ดิไอคอนกรุ๊ป ทำให้ตัวเองเนี่ย เชื่อมั่นว่าธุรกิจนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆเขาไม่ได้หลอกลวงแน่เพราะคุณกันพูดเองว่าคุณพลอยภรรยาของผมเริ่มเข้ามาในธุรกิจนี้เช่นกัน ซึ่งมันจะขัดแย้งกับคำชี้แจงของคุณกันเมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัทไม่ได้เป็นผู้บริหารเป็นเพียงคนรับจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทเท่านั้นเดี๋ยวเราย้อนให้ฟังสองช่วงเวลาที่พูดไม่ตรงกันจากคลิปคลิปนี้ฮะ
ผมไม่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรครับ แต่ผมคือหนึ่งในผู้บริหารของ The Icon Group ครับ
จริง ๆ แล้วผมไม่ได้มาเป็นบอสพวกคุณด้วยซ้ำผม เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งของบริษัท The iCon Group ที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือให้กับคุณ
ผมมาเพื่อบอกว่า ผม ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัท หรือการลงทุนหรือการออกนโยบาย หรือการ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจาก บริษัท The iCon Group ครับ เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจครับว่าผมเป็นผู้รับจ้างครับในการทำหน้าที่พิธีกรให้กับ งานที่บริษัทได้ จัดขึ้นภาษาเข้าใจง่ายคือ Brand Ambassador ครับ
อ่ะ
อืม
ผมไม่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรครับ
ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมตามสิ่งที่
ค่ะ
คือหนึ่งในผู้บริหารของ The Icon Group ครับ
มันฟ้อง ยุคนี้มันมี digital footprint นะฮะคลิปหลายคลิปที่มันเผยแพร่บนโลกออนไลน์มันก็ยังคงถูกบันทึกเอาไว้อยู่ในระบบโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอตามข้อเท็จจริงที่เราไปเจอมาก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเราไม่ตัดสินอะไรทั้งนั้นทีนี้ผู้เสียหายท่านนี้ครับบอกว่า มาถึงวันนี้แล้วนะ ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นธุรกิจที่หลอกลวง ตอนนี้ตกเป็นผู้เสียหายและหวังว่าจะเข้าไปแจ้งความร่วมกับผู้เสียหายท่านอื่น ที่น่าสงสารที่สุดก็คือกลุ่มผู้เสียหายที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุคุณจอย คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
หรือว่าคุณลุงคุณป้าก็ตามนะฮะ ที่มีเงินเก็บแล้วมักจะถูกชักชวนให้มาสมัคร พอสมัครปุ๊บก็เอายอดใหญ่เลยครับ สองแสนห้าหมื่น เป็นระดับ dealer นะฮะ ผู้เสียหายบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลาง เพราะว่าได้ประสานทนายความชื่อดังเอาไว้แล้วครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าที่สมัครเนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณกันล้วนๆเลยค่ะ คือปลื้มเขาอยู่แล้ว
มันเป็นเป็นความน่าเชื่อถือ
ใช่ มองว่าเขาน่าเชื่อถือตอนเกือบก่อนที่จะตัดสินใจกดโอนเงินเนี่ยค่ะ คือเฮ้ยเพราะว่าคุณกันเลยแล้วก็แต่เท่าที่รู้ว่าส่วนใหญ่อะเป็นคนสูงวัยหกสิบอัพเยอะมาก ก็คือเป็นพวกกลุ่มคนที่เป็นแบบเกษียณแล้วมีเงินเก็บ ถ้ามีเงินเก็บแปลว่าที่สุดเลยอ่ะต้องสมัครถึงขั้น dealer
อืมนั่นก็มีอิทธิพลจริงๆแหละนะคะเรื่องของดาราผู้มีชื่อเสียง
ครับ
ทีนี้ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมทางด้านพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์นะคะ รองผบชกเนี่ยก็ออกมาอัปเดต จริงๆท่านจะมาอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะสอบสวนกลางเนี่ยบอกแบบนี้ว่าสำหรับวันนี้ค่ะมีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาร้องทุกข์สองร้อยสี่สิบราย นับรวมเลยที่เปิดมาสี่วันนะคะมีคนแจ้งความแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบราย รวมมูลค่าความเสียหายกว่าสองร้อยหกสิบหกล้านบาทเชื่อว่าทั้งหมดวันนี้นะคะผู้เสียหายน่าจะทะลุถึงแปดร้อยรายก็เป็นได้ในสี่วันนะสำหรับคดีนี้ค่ะตำรวจใช้คำว่ามีผู้ต้องหาแล้วหกคนเป็นบอสทั้งนั้นเลยนะคะตามหน้าจอค่ะคุณผู้ชมบอสพอลกรรมการบริษัท
ครับ
แล้วก็เหล่าบอสคนดังอย่างบอสกันบอสแซมบอสมินพิชยา
อืม
นะคะแล้วก็จะมีชื่อของบอสปีเตอร์กับบอสหมอเอกเข้ามาด้วย
วันนี้ถือว่าชัดเจนนะฮะ ตำรวจใช้คำว่าผู้ต้องหานะครับ
ใช่ค่ะนะตำรวจบอกว่าอันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาก็สามารถใช้ได้ทั้งสองคำ
อืม
นะคะทำไมถึงหกท่านเนี้ยหกบอสเนี้ยถึงกลายเป็นผู้ต้องหาตำรวจบอกว่าที่มาก็คือผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความเอาผิดหกคนนี้ค่ะ
ครับ
และทั้งหกเนี่ยได้เข้าให้ปากคำแล้วนะคะส่วนแม่ข่ายต่างๆที่ว่าชื่อเล่นนะคะคุณจอยคุณโซดาคุณหญิงหรือแม้กระทั่งคุณพลอยภรรยาของคุณกันเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ยังไม่เป็นผู้ต้องหาเนื่องจากว่ายังไม่มีผู้เสียหายรายใดแจ้งความเอาผิดแต่ถ้าเกิดหลักฐานมันไปถึงตำรวจบอกว่าก็อาจจะถูกออกหมายเรียกก็ได้ค่ะ
ครับ
บางส่วนเนี่ยที่ถูกประชาชนมีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่ระบุชื่อนะครับในส่วนนี้ก็เราต้องสอบในฐานะผู้ต้องหาไว้นะครับที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยมีหนึ่งรายก็คือนายพอลนะครับในส่วนของดารานักแสดงและผู้มีชื่อเสียงนะครับมีจำนวนสี่รายนะครับ มีคุณแซม คุณมีน คุณเอก และคุณปีเตอร์นะครับ ในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็ได้มีดารานักแสดงและพิธีกรก็คือนายกันนะครับได้เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับในส่วนนี้ตรงนี้ครับ
ฉ้อโกงประชาชนตอนนี้ถือว่าเข้าหรือยังครับ หรือพรบแชร์พรบคุ้มครองผู้บริโภคสามอันนี้เข้าหรือยังฮะ
ก็ ก็ขออนุญาตว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคณะพนักงานสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับดูเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนกรณีที่เหล่าผู้ต้องหามาแสดงตัวอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถูกออกหมายจับภายหลังด้วยนะตำรวจบอกว่าคือถ้ามันมีหลักฐานออกปั๊บเนี่ยก็สามารถขอศาลออกหมายจับได้ในขณะนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับบอสทั้งหกรายเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหาย
ครับ อืม
ซึ่งผู้เสียหายเยอะมากไงคะ
ครับ
หลายร้อยรายเลยเดี๋ยวให้ครบถ้วนก่อนเรื่องหลักฐานนะคะหลังจากนี้ค่อยพิจารณาอีกครั้งในเรื่องของการออกหมายจับ และสำหรับคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหกคนจนถึงขณะนี้ค่ะตำรวจอัปเดตว่าไม่มีใครให้การสารภาพทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ทิศทางที่ทั้งหกเข้ามานะอย่างคุณแซมคุณมินเข้ามาเมื่อวานใช่ไหมคะคุณกันเข้ามาเมื่อเช้าอย่างเงี้ยเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะก็ทั้งหมดจะให้เป็นในทิศทางแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นอะไรเทือกนี้นะคะโดยถึงขณะนี้แล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าคือมันจะมีกระแสข่าวบางกระแสข่าวบอกผู้ต้องหาไม่ได้มีแค่คนไทยลามไปถึงห้าประเทศเพราะดาราไทยก็เป็นที่ชื่นชอบของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ๆ
อันนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่พบนะผู้เสียหายจากต่างประเทศนะคะยังแค่อยู่ในประเทศไทยค่ะโดยตอนนี้เนี่ยมันก็มีกระแสสังคมที่ตั้งคำถามถึงการทำงานตำรวจเหมือนกันล่ะคุณผู้ชม เปรียบเทียบ The Icon Group
อืม
กับเคสของร้านทองแม่ตั๊กบะเบีย
อา หน่วยงานเดียวกัน บก.ปคบ.
ข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้แล้วตามกันมาติดๆอันนั้นน่ะมูลค่าความเสียหายไม่ถึงร้อยล้านแต่ทำไมตำรวจแบบรวบตัวแม่ตั๊กบะเบียไวมาก
ครับ อืม
เทียบกับเคสเนี้ยบอสพอดาราดังความเสียหายแตะสามร้อยล้านแล้วไหมล่ะแต่ทำไมยังไม่ถูกจับกุมตัวก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะ
อืม ใช่ครับ ผู้เสียหายยังคงทยอยปรากฏตัวอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เปิด สาม ช่องทางในการแจ้งความเอาผิดครับ ช่องทางแรกก็คือมาแจ้งด้วยตัวเองครับ ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของกองปราบเนี่ยนะฮะคุณผู้ชม บก.ปคบ.นะครับ ที่ตึกกองปราบเลย ชั้น สอง อาคารประชาอารักษ์ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นหรือจะไปแจ้งความตามโรงพักใกล้บ้านของคุณก็ได้ เขาจะบันทึกข้อมูลเข้าระบบเพื่อให้ได้เลขแจ้งความ แล้วก็ก็จะส่งมาที่ส่วนกลาง บก.ปคบ.นะฮะ และช่องทางสุดท้ายระบบออนไลน์ครับ
ค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ ใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้นะครับ สายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ก็ต้องจับตาดูกัน เรียกว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะทั้งสัปดาห์นะคุณผู้ชม เพราะวันพรุ่งนี้ครับ วันหยุดก็จริงแต่ว่า มีคนจะไปแจ้งความอีกเพียบนะฮะ เก้าโมงครึ่งครับ คุณหนุ่มกรรชัย คุณกันจอมพลังจะระดมผู้เสียหายไปร้องทุกข์ที่สอบสวนกลาง สิบโมงครึ่งครับ คุณต้นอ้อ คุณอี้แทนคุณจะพาผู้เสียหายไปที่กองปราบ ส่วนวันอังคารครับ สิบห้า ตุลาคม สิบโมงเช้า อันนี้ต้องบอกว่าทนายดังๆทั้งนั้นครับ มีทนายตั้ม ทนายสิทธา ทนายแก้วมนชัย ทนายเจมส์นิติธร ทนายเกิดผลแก้วเกิด สายไหมต้องรอด ทนายรณรงค์ ทนายรัชพล ทนายเดชา ไปกันหมดเลยครับ จะพาผู้เสียหายของไอคอนกรุ๊ปเนี่ยนะฮะ ไปที่ แจ้งความดำเนินคดีกับบอสทุกคนนะฮะ ตามความผิดเกี่ยวกับพรกการกู้เงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน แล้วก็ข้อหาฉ้อโกงประชาชน ผิดพรบคอม และความผิดฐานฟอกเงินนะฮะ
ค่ะ
ไปกันหมดเลย
อื ม
อืม
นะคะ ก็เดี๋ยวรอเกาะติดกันนะประเด็นนี้นะคะ
ครับ
เรื่องใหญ่จริงๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ